ผมขอปิดประมูลครับผม
เอาไปตั้งโชว์นะครับ
โอเค มวยกำลังแบบยกสุดท้ายอ่ะยกกำลัง 210,000พี่ต่อ201,000นับสอง
ใกล้แล้ว 210,000ครับ นับ2 2วิสุดท้ายครับ
โอ้ยกำลังเร่งดิมึงต่อยมึงต่อย
ต้องให้
มึงต้องสู้ไอ้เหี้ยของสุดท้ายมึงต้องเอา
เอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
นับหนึ่ง
ขอแห้งกินน้ำก่อนไอ้เหี้ยมีแต่คนเชียร์พี่ต่อป่ะ
คอแห้งคอเดือด
ผมขอ
แห้งจัดเลย
ขอปิดประมูล
ขอทั้งหมด
ผมขอปิดประมูลครับ โอ้โห
210,000พี่เบล
ขอบคุณเดี๋ยวเซ็นเลยเซ็น
เอา
เอาทุกคนครับอย่าลืมถล่มไลค์ให้พี่ต่อ
อารมณ์ไลค์พี่ต่อเลยครับพี่ต่อ
ต้องขอบคุณครับ อันนี้ขอบคุณเสื้อจากพี่โซนด้วยนะครับพร้อมลายเซ็นรถถังนะฮะ
โอเค
แล้วก็ชิ้นสำคัญที่หาซื้อไม่ได้แน่ๆเซ็นข้างหลังเลย
เดี๋ยวเซ็นข้างเดี๋ยวผมเซ็นข้างหลังให้นะครับ
โอ้โหนี่แม่งสุดว่ะ มีบ้านก็เอาไปแขวนอ่ะ เอาไปตั้งโชว์นะครับ
โอเค ขอบคุณพี่ต่อครับ
พี่ต่อ ขอบคุณมากครับพี่ต่อ
พร้อมลายเซ็นนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับ ครับผมคิดว่าพี่ต่อก็ชนะในไฟนี้เพื่อกับชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับ
ครับ
เป็นไฟที่พี่ต่อสู้ได้ยิ่งใหญ่มากๆครับ